Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียง
เจนิสอาบน้ำใหญ่มาเดินแบบสวยจึ้งมากจนคนดูไม่มีอะไรพูดแล้ว
ใครก็ใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ
สวยสะอาดขนาดใส่แผ่นมาร์กหน้ายังรู้เลยว่าคือเจนิสโดยช็อตนี้สังเกตได้ว่านางแบบคนอื่นให้ staff เดินแทนแต่เจนิสกลับเดินเองรับรู้ได้เลยว่าเธอใส่ใจงานสุดๆแถมยังอบอุ่นและน่ารักกับแฟนๆที่มารอเจออีกต่างหากฉายาเพื่อนรักชาวโซเชียลไม่ได้มีไว้เล่นๆ เอฟ ซี แห่แซวไม่เคยเห็นดาราคนไหนเป็นกันเองขนาดนี้จนกระทั่งได้เจอเจนิสเธอไม่ปล่อยให้แฟนคลับมีพื้นที่ส่วนตัวเจอเมื่อไหร่ก็ชนแก้วตลอด ทุกคนต่างหลงรักไปกับความเป็นตัวของตัวเองนี้และอวยยศในความออร่าขั้นสุดของเธอพร้อมบอกนี่แหละคือเหตุผลที่เจนิสถึงไม่ยอมอาบน้ำเพราะอาบทีนึงก็ฮือฮากันไปทั้งบางอย่างคลิปใส่เดรสสีชมพูเรียบๆซ้อนวินมอไซค์คนดูก็ปาเข้าไปแปดสิบล้านแล้ว
มาวิญญาณดับสลายแม้กูต้องตายก็ยอมพลีให้ได้
จนหนุ่มๆลั่นอยากเป็นวาสนาเจนิสกันละนาวและนอกจากความสวยสะพรั่งและความเฮฮาแล้วเธอก็ยังเป็นเจ้านายที่น่ารักโมเมนต์เวลาอยู่กับขมิ้นคือที่สุดจนขมิ้นถึงกับบอกเลยว่าเจนิสไม่เหมือนเจ้านายเลยแต่เหมือนพี่สาวเพราะ support เธอมากๆแถมยังเป็นเจ้านายในฝันของใครหลายๆคนกับสวัสดิการของบริษัทที่ดื่ม drink ได้เดือนละครั้งและทางเจนิสเป็นคนจ่ายให้
อืม
บิลคือไม่จำกัด
จ่ายเหรอ
เราเป็นคนจ่าย เดือนละครั้งให้เขาไปเอง
ลาดิบลาตอนเป็นประจำเดือนได้ก็น่าทึ่งสุดๆจนบอกได้ว่าเธอคือผู้บริหารสมัยใหม่ไม่แปลกใจเลยที่ชาวเจนซีจะชอบเธอ
แล้วเราเข้าใจพนักงานเมื่อวานไปสุดมาใช่ไหมเออทำงานปุ๊บก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพ ลาไปเลยขอลาไปเลยลาแฮง
งานนี้เราจึงได้เห็นขมิ้นลูกน้องที่รักใส่สุดเต็มที่ในคอนเสิร์ตไทม์ไทยบอกเลยว่าขมิ้นดูมันมากจนเจนิสอดเมนไม่ได้ว่าพี่ก็ไม่ได้ให้งานขมิ้นเยอะนะ เก็บกดอะไรหรือเปล่าก็ฮากันไปได้ฟังอย่างนี้แล้วก็อยากเข้าไปสมัครงานที่ออฟฟิศของเจนิส
พี่เจนอะเป็นเจ้านายที่ดีมากๆ คือแบบส่งเรียนให้แบบสวัสดิการดี วันนี้น้องเหนื่อยโอเคน้องพัก
แต่บอกได้เลยว่ากว่าเธอจะมีวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเธอมีความฝันอยากเป็นนักแสดงจึงเริ่มต้นเข้าวงการด้วยงานเล็กๆอย่างถ่ายโฆษณาก่อนจะเริ่มเป็นที่รู้จักในบทพลอยใสในเมีย สองพันสิบแปด จนทำให้ชื่อของเธอเป็นที่จดจำก่อนจะหายไปสักพักเพราะโดนปลดจากละครดังเหตุการณ์นั้นเหมือนเป็นจุดตกต่ำในชีวิตเพราะทำให้รายได้ของเธอไม่แน่นอน แต่เธอก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเศร้าหันมาลองเปิดธุรกิจเปิดบริษัท รับจัดทำอีเวนต์พิธีกร ใช้ประสบการณ์จากวงการบันเทิงมาต่อยอด และยังสร้างธุรกิจความงามด้วยสไตล์ที่มีความจริงใจไม่เหมือนใครไม่มี fake แม้ยำกึ่มๆก็รีวิวได้จึงทำให้ลูกค้าไว้วางใจในความซื่อตรงของเธอมาก จนแบรนด์ของเจนิสกอบโกยรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยก็ว่าได้ นับได้ว่าผู้หญิงที่ชื่อเจนิสเธอสุดยอดจริงๆ ครบเครื่องไปทั้งความสามารถและความเป็นธรรมชาติค่ะ